ขณะที่หลวงปู่ทิมกำลังอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นั้น สิ่งที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้เห็นกับตาตัวเองก็ปรากฏขึ้น น้ำมนต์ที่อยู่ภายในโอ่งใหญ่ครึ่งโอ่งที่ตั้งสงบนิ่งอยู่ด้านหน้าหลวงปู่ทิม ค่อยๆเดือดและทวีความสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระชอกล้นโอ่งออกมา สร้างความแตกตื่นตกตะลึงอัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็นที่แวดล้อมในงานเป็นอย่างมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งกับเรื่องราวเกร็ดปาฏิหาริย์ประวัติหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง พระมหาเถระสุปฏิปันโนห้าแผ่นดิน ในตอนนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนอดีตไปพบกับเหตุการณ์อันน่าทึ่งตอนหนึ่งขององค์หลวงปู่ทิม นั่นก็คือเสกน้ำมนต์จนเดือดพุ่งทะลักจากโอ่งใบใหญ่ต่อหน้าประชาชนนับพันคน ในงานพิธีปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังหลวงพ่อจันทร์วัดตะพงนอก แต่ก่อนอื่นมาฟังประวัติหลวงปู่กันสักเล็กน้อยนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์ อดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ ชื่อเดิมวัดไร่วาลี เป็นยอดอริยะพระสุปฏิปันโนที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออก หลวงปู่เป็นผู้ถือสันโดษ สมถะ ไม่ยึดติดทรัพย์สินใดๆ เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา สงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรน้อย และญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ตามกำลังธาตุขันธ์ที่มีอยู่ ทั้งยังฉันอาหารเพียงมื้อเดียว และไม่ฉันเนื้อสัตว์อีกด้วย หลวงปู่ทิมเป็นบุตรของนายแจ้และนางอินงามศรี ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า บ้านหัวทุ่งตาบุตร ตำบลละหาร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ท่านเป็นหลานศิษย์ของหลวงปู่สังเท่า วัดเก๋งจีน ได้อุปสมบทเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า มีพระครูขาววัดทับมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ณ พัทธสีมาวัดละหารไร่ ได้รับฉายานามว่า อิสริโก แปลว่าผู้มีคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ เมื่อบวชแล้วหลวงปู่ทิมได้ศึกษาศาสตร์ต่างๆ รวมถึงวิทยาคมจากตำราหลวงปู่สังเท่า พระอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคมอย่างยิ่งในสมัยนั้น และศึกษาเพิ่มเติมทั้งจากฆราวาสและบรรพชิต ท่านได้ออกธุดงค์ไปหลายจังหวัดแสวงหาความวิเวกเพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน และฝึกฝนสมาธิจิตอย่างเข้มข้นเป็นเวลาหลายปี ภายหลังกลับมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด คุณผู้ชมครับ มากล่าวถึงเรื่องราวเกร็ดปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทิม ตามที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นกันต่อนะครับ บรรดาพระเถราจารย์ดังแห่งระยอง และจังหวัดใกล้เคียงหลายต่อหลายองค์ และรวมถึงเหล่าศิษยานุศิษย์ที่เคารพศรัทธาเลื่อมใส ต่างได้ให้การยอมรับถึงอำนาจพลังจิตอันแก่กล้าของหลวงปู่ทิม ทั้งที่ประจักษ์แก่สายตา และประสบเหตุการณ์ปาฏิหาริย์กันมาโดยตลอด ตัวอย่างเช่น การถูกลองของจากหมอผีขมังเวท การหายตัวไปปรากฏยังที่ห่างไกลต่างจังหวัด ลูกกระสุนปืนยิงไม่ออก ยิงไม่เข้า หรือแคล้วคลาดจากคมกระสุนปืนก็มีมาแล้ว ในตอนนี้จะเล่าถึงเกร็ดปาฏิหาริย์ตอนหนึ่ง เมื่อราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่วัดตะพงนอก อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ได้มีพิธีปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อจันทร์ เจ้าอาวาสวัดตะพงนอก ในพิธีนี้ได้นิมนต์เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านอาคมขลังมาหลายรูปด้วยกัน และแน่นอนไม่พลาด หลวงปู่ทิมก็ได้ถูกนิมนต์มาด้วยเช่นกัน บรรดาญาติโยมที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสทุกทั่วสารทิศที่ได้ทราบข่าว ต่างรังไหลมุ่งหน้ามาสู่วัดตะพงนอกกันอย่างหนาแน่น ทำให้ภายในวัดแลดูคับแคบในทันที เพราะหวังจะได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ที่ตนเองต่างนับถือ และได้ของดีบูชาติดไม้ติดมือกลับบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตและครอบครัว เมื่อถึงเวลาฤกษ์ดี พิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกได้เริ่มขึ้น หลวงพ่อต่างๆ ก็ได้บริกรรมอธิษฐานจิตในศาสตร์ที่แต่ละองค์ถนัดและได้ศึกษากันมาอย่างช่ำชอง โดยในพิธีนี้ พระอาจารย์รัตน์ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดได้นำองค์ใส่น้ำมนต์ใบเขื่องมาตั้งไว้กลางพิธี และอาราธนานิมนต์หลวงปู่ทิมช่วยเมตตาปลุกเสกเดี่ยว ขณะที่หลวงปู่ทิมกำลังอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นั้น สิ่งที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะได้เห็นกับตาตัวเองก็ปรากฏขึ้น น้ำมนต์ที่อยู่ภายในโอ่งใหญ่ครึ่งโอ่งที่ตั้งสงบนิ่งอยู่ด้านหน้าหลวงปู่ทิม ค่อยๆเดือดและทวีความสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระชอกล้นโอ่งออกมา สร้างความแตกตื่นตกตะลึงอัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็นที่แวดล้อมในงานเป็นอย่างมากซึ่งปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แบบนี้ชั่วชีวิตหลายคนอาจไม่ได้พบเห็นอีกเลย หลังจากพิธีอธิษฐานจิตเสร็จสิ้น น้ำมนต์ในโอ่งนั้นก็ได้ถูกชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างกรูกันเข้าไปแย่งจนหมดสิ้น ติดไม้ติดมือกันกลับบ้านอิ่มเอมปิติใจกันทั่วหน้า และนี่ก็คือเรื่องราวเกร็ดปาฏิหาริย์ประวัติหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง พระมหาเถระสุปฏิปันโนห้าแผ่นดิน ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเชื่อแน่ว่าอิทธิปาฏิหาริย์ที่ปรากฏนั้นไม่ว่าจะมาจากวัตถุมงคลต่างๆ หรือจากตัวหลวงปู่เอง ก็เป็นเพียงกุศโลบายที่หลวงปู่ทิมต้องการจะสอนสงเคราะห์พุทธบริษัทญาติโยม ให้เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี ละความชั่วทำแต่สิ่งดีงาม และหมั่นพัฒนาจิตใจอยู่เสมอ ตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา เพราะสรรพสัตว์ทุกตัวตนบนโลกนี้จะดีหรือชั่ว ก็ยังอยู่ภายใต้อำนาจวัฏจักรกฎแห่งกรรม ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า นัตถิกัมมังสมพรัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สำหรับวันนี้คงต้องลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย จงมีแด่คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ มะอะอุ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา พุทโธ พุทโธ หากคลิปนี้ถูกใจคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งข้างๆ ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ที่สำคัญแนะนำติชมรายการได้เสมอ ยินดีน้อมรับปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ